بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين آمين باب قول الله تعالى يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية วันนี้จะว่าด้วยเรื่อง บทหนึ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตเราที่จะทำให้เรานั้นได้ มีความสุขมีความดี เป็นสิ่งที่ เหนือการคาดคิดเป็นความดีเป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา และผลร้าย ของการที่เราคิดไม่ดีคิดลบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการมีทัศนคติกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับเรื่องราวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา มันมีสองแง่คิด มันมีสองหลัก หนึ่ง คนบางคนเมื่อมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับเขาเขาคิดบวกกับอัลลอฮ์สุดท้าย ผลเป็นบวกเป็นความดี แต่คนอีกหลายๆคนพอมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาเขาก็คิดลบคิดไม่ดี คิดไปในสิ่งที่ร้ายๆคิดที่ ในสิ่งที่มันสวนทางกับความเป็นจริง มันทำให้ชีวิตของเขานั้นติดลบชีวิตของเขานั้นขาดทุน ชีวิตของเขานั้น จมปักอยู่ความโศกเศร้าจมปักอยู่ความ เลวร้าย วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ การมีทัศนคติกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือความคิดเนี่ย ที่เรามีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องราวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย จริงๆแล้วมีผลกับเรานั้นไม่ถึง 90% หรอก แม้เรื่องร้ายๆนะ จริงๆแล้วมีผลในเชิงร้ายกับเรานั้น ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่จะมีผลกับเราอย่างแท้จริงคือการที่เรามองการที่เรามีทัศนคติบางคนก็บอกว่าการที่เราตีความ ในเหตุการณ์นั้นว่าเราตีความเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นได้หรือเป็นเสียเป็นขาดทุนหรือเป็นกำไร หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์ เป็นลบเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดี หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์สงคราม อุฮุดที่เกิดขึ้นมุสลิมได้รับความพ่ายแพ้ เหตุการณ์นั้น เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นกรณีศึกษา ที่นายกกุรอานก็กล่าวถึงเหตุการณ์นี้หลายๆเหตุการณ์ หลายๆเรื่องราวโดยเฉพาะการที่มีทัศนคติหรือมีความคิดมีความเชื่อมีการตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันนั้นครูกลับมาย้อนว่าในเรื่องราวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรามีผลกับเรานั้นไม่ถึง 90% แต่สิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญที่แปรเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆให้เป็นลบเป็นเสียนั่นคือการที่เรานั้นตีความ คำว่าตีความคือการที่เราเชื่อการที่เราคิดการที่เรามองเหตุการณ์นั้นว่าเป็นได้หรือเป็นเสีย นั้นถ้าหากว่ามองเป็นได้มันก็จะได้นะแต่ถ้ามองเป็นเสียก็จะเป็นเสีย ในเรื่องนี้นั้น มีรายละเอียดในเรื่องนี้นั้นมีความลุ่มลึกที่เรานั้นจะต้อง เข้าใจแต่พอใช้หลักการอิสลามไปจับไม่ได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรมากมายเลยมันมีหลักการง่ายๆหลักการง่ายๆที่จะแปลเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส หนึ่ง หลักการข้อหนึ่งเลยหนึ่งให้เชื่อว่าทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ กอฎอกอดัรอยู่ที่ไหนรุกนอีมานข้อที่6อยู่ไหนอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วในทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งมาจากอัลลอฮ์ สองใส่ไป ในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลิกะห์ มีความดีที่ซ่อนอยู่ต้องมีคู่กันนะ มาจากอัลลอฮ์ก็จริงแต่เชื่อต้องมั่นใจว่าในนั้นมีความดีที่ซ่อนอยู่ มีความดีที่ซ่อนอยู่มีสิ่งดีที่ซ่อนอยู่ สองข้อนี้สำคัญมากเลย พอมีสองข้อแล้วเชื่อมั่นว่าหนึ่งมาจากอัลลอฮ์ สองในนั้นมีความดีที่ซ่อนอยู่มันจะทำให้เรานั้นสบัดอดทนได้และสามารถที่จะทำให้เรานั้นยินดียอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เสร็จแล้วเรื่องดีก็จะเกิดขึ้นกับเรา ครูอาจจะ พูดข้าม ข้อที่สามนะหนึ่งเอาหนึ่งไปนะ หนึ่งเชื่อมั่นว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองเชื่อว่าในนั้นมีความดีที่ซ่อนอยู่สาม ทำสิ่งที่ดีๆการมีทัศนคติเชิงบวกการคิดบวกไม่ใช่เป็นการคิดบวกแบบเลื่อนลอย ไม่ใช่เป็นการคิดบวก แบบคนไร้สติ ไม่ใช่เป็นการคิดบวกโดยไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะ การมีทัศนคติเชิงบวกก็คือคิดบวกแล้วแก้ไข ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมา มันไม่ได้หมายความว่าพอเราไม่สบายแล้วเรามีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้หายเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้หาย เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้หายโดยที่เรานั้นไม่ได้ไปทำอะไรเลยไม่ได้ไปแก้ไขไม่ได้อ่านไม่ได้ขอดุอาไม่ได้ไปหาหมอแบบนี้ไม่ใช่ การมี ทัศนคติเชิงบวกคิดบวกมันบวกคู่กับการทำในสิ่งที่เป็นบวกที่ชะรีอะห์บทบัญญัติเราสอนให้ทำ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญที่จะแปรเปลี่ยนในชีวิตเรานะนั่นคือหลักที่มีความสำคัญเลย ดูในอัลกุรอานกล่าวในเรื่องนี้ในประเด็นภาพรวมๆแล้วก็เป็นหลักการที่มีความสำคัญเลย กอลุลลอฮิตะอาลาโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงตรัสว่ายะซุนนูนบิลลาฮิฆอยรัลฮักพวกเขาคิดกับอัลลอฮ์ ฆอยรัลฮัก กับความคิดที่ไม่เป็นความจริงฆอยรัลฮักเนี่ยเป็นความคิด ที่ไม่เป็นจริงเป็นความคิดที่ไม่ใช่ ซันนันญาฮิลียะห์ซึ่งเป็นความคิดของชนในยุคญาฮิลียะห์ คนในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยเขาไม่มีอีหม่านศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงเขาไม่มีการศรัทธาเชื่อมั่นกับรุกนอีหม่านข้อที่6กอฎอกอดัรอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้จักไม่มีเรื่องในเรื่องนี้ เขาก็จะคิดเหมือนคนทั่วๆไปพอลำบาก พอ ตายพอเจ็บ เขาก็จะคิดไปลบๆไม่คิดไปในสิ่งดีไม่ได้ผูกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อีหม่านเชื่อมั่นในความรักความเมตตาที่อัลลอฮ์จะให้ เขาก็จะคิดในแบบนั้น นั้นอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะพวกเขาคิดกับอัลลอฮ์ในเหตุการณ์ในเรื่องร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในสงคราม บาดัรที่เกิดขึ้นมุนาฟิก คิดกับอัลลอฮ์ในเชิงลบ คิดว่า มันถึงวาระสุดท้ายของมุสลิมแล้ว ที่อิสลามกำลังจะสูญเสียมุสลิมกำลังพ่ายแพ้ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น จะถูก <coughs> จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอิสลามของเรานั้นกำลังจะสูญสิ้นแล้วนั่นคือยะฮลิยะห์เขาไม่ได้ไปขู่กับอัลลอฮ์เลยว่าอ๋ออัลลอฮ์กำลังให้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ไม่ทอดทิ้งหรอกคนที่ดีคนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้องท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ทิ้ง การแพ้ในบางครั้งไม่ได้หมายความว่านั้นจะแพ้ไปทั้งหมดไม่ใช่มันมีแพ้มีชนะเข้ากันไป นั้น พวกเขาคิดกับอัลลอฮ์คือคิดลบ เป็นความคิดที่ไม่ใช่เหมือนความคิดทัศนคติของคนในยุคยะฮลิยะห์วงเล็บที่เขาไม่มีอิหม่านศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์โดยเฉพาะอิหม่านศรัทธามั่นในเรื่องของกอฎอกอดัรข้อที่6ยากูลูนะพวกเขาก็กล่าว คิดแล้วก็กล่าว ฮัลลานามินัลอัมริมินชัยอิน พวกเรานั้น มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ไหมฮัล คำถามในเชิงคือคำถามในเชิงปฏิเสธ ที่แพ้มาเนี่ยก็เพราะพวกเรานั้นไม่มีส่วน ชี้ขาดไม่มีส่วนอ้ำข้อคิดเห็น การเสนอแนะในเรื่องนี้ เพราะพวกนั้นเนี่ยอ้างว่า ต้องตั้งรับในนครมะดีนะห์อย่าออกไปเลย เพราะมีความเชื่อและไม่มีความเชื่อ เราก็ไม่ได้ยึดอยู่กับคำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เสร็จแล้ว เมื่อไม่ยอมเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ยอมทำตามคำเสนอแนะ ของพวกมัน ก็ถอยทัพกลับ1 ใน 3เลยคือกลุ่มของ อับดุลลอฮ์อิบนุ ของกลุ่มของ มุนาฟิกูล อับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซาลูนอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซาลูนเป็นหัวหน้าของมุนาฟิก ถอนกองทัพกลับประมาณ700คน1 ใน 3ของกองทัพ ไม่ออกไปรบด้วยและพอมุสลิม แพ้กลับมาพวกนี้ก็บอกเนี่ยไม่เชื่อเราที่เราข้อเสนอแนะว่าให้ตั้งรับอยู่ที่นี่ออกไปเนี่ยก็ไปตาย นั้นพวกนี้ก็จะกล่าวว่าฮัลลานามินัลอัมริมินชัยอินก็เพราะเรานั้นไม่มีส่วน คิดข้อเสนอแนะในเรื่องนี้คือพูดง่ายๆคือถ้าทำตามความเชื่อของเราคือไม่ออกไปรบ ก็จะไม่แพ้แบบนี้ กุลไอ้กุลยามุฮัมมัดมุฮัมมัดจงกล่าวกับเหล่ามุนาฟิกคนนี้ว่าอินนัลอัมรอแท้จริงเรื่องนี้ เรื่องที่จะแพ้เรื่องที่จะชนะเรื่องที่จะออกรบตั้งหลักอยู่ที่ไหนก็ตาม อัมรเรื่องนี้นั้น กุลลูฮูลิลลาห์ทั้งหมดเลยเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะให้แพ้ที่จะให้ชนะที่จะอย่างไรก็ตามผลที่ออกมานั้นเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่มีสิทธิ์หน้าที่เราคือทำตามบทบัญญัติชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องผลลัพธ์ไม่ใช่เป็นเรื่องของเราอัลลอฮฺมีวะฮีมาให้ออกไปรบให้ออกไปรบไม่ได้ออกตั้งรับ ถึงแม้ว่าการออกไปรบในครั้งนั้น จะมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมุสลิมนั้นแม้ว่ามุสลิมนั้น จะได้รับความพ่ายแพ้กลับมาหลายคนเสียชีวิตในสงครามครั้งนั้นก็ตามแต่ในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลิกอมีความดีที่ซ่อนอยู่มีอิบัรมีแง่คิดมีดุรูสมีบทเรียน เนี่ยที่ ฝากไว้ให้กับมุสลิม คือพูดง่ายๆคือในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลิกอแพ้จริงอยู่แพ้ในครั้งนั้นแต่ในนั้นนั้นมีฮิกมะห์คำว่าฮิกมะห์ก็คือมีความดี มีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ จำเลยนะทุกคนอย่าฝากไว้นะการมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์ต้องบอกบวกไปด้วยคำว่าฮิกมะห์ที่บาลิกอมีความดีที่ซ่อนอยู่ แล้วก็บวกข้อที่3คือมี ทำต้องทำในสิ่งที่ดีๆในนั้นด้วย มูนาซะบะตุลอายะห์ลิลบาบความสัมพันธ์ของอายะห์นี้กับบทนี้คืออะไรให้ซูดัลลัตอัลอายะห์อายะห์นี้บ่งชี้อะลาตะฮรีมบาปซูอิซซันบิลละห์การมีทัศนคติเชิงลบกับอัลลอฮ์ซู แปลว่าเลวในที่แปลว่าลบเลยการมีทัศนคติเชิงลบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็กล่าวนั่นกล่าวนี่อ้างนั่นอ้างนี่ ในผลที่ไม่ได้ดั่งใจนะในเรื่องราวที่เป็นลบกับในเหตุการณ์ในเรื่องราวที่เป็นลบ คิดลบไม่ได้พอคิดลบมันก็จะได้ลบได้บาปได้ความสูญเสีย ได้ความยากลำบาก แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากเราคิดบวกเราก็จะได้สิ่งในสิ่งที่เป็นบวกนะ ครูยกหะดีษนี้อยู่เป็นประจำที่สอนพวกเธอเนี่ย หะดีษกุดซีเนี่ยอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอานะอินดาซอนนีอับดีบี เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เป็นไปตามสิ่งที่บ่าวคิดกับเราวงเล็บในเหตุการณ์ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขา และโดยเฉพาะในเหตุการณ์ร้ายๆอินซันนะค็อยรันฟะละถ้าเขาคิดบวกสุดท้ายแล้ววาระสุดท้ายแล้วนั้นเหตุการณ์เป็นบวกจะเกิดขึ้นกับเขา แม้ว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นลบไม่สบาย เสียหายลำบากในชีวิต แต่ถ้าวาระสุดท้ายแล้วนั้นเขายังคิดบวกกับอัลลอฮ์และทำบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดบวกแล้วก็ทำบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ผลสุดท้ายจะเป็นเรื่องดี วะอินซันนะชัรรันฟะละแต่ถ้าเขาคิดลบ เชื่อในสิ่งที่ลบเชื่อในสิ่งที่ซอนนั่นญาฮิลียะห์นั่นแหละ คิดเหมือนคนที่ยุคในญาฮิลียะห์ที่ไม่มีศาสนาที่ไม่มีอะกีดะห์ ที่ไม่มีอีหม่าน คิดก็คือคิดว่าเสียคิดว่าความล้มเหลว คิดคือความโหดร้าย โดยที่ไม่มีสิ่งดีให้เขาได้เจอ เขาก็จะได้แบบนั้นมันเป็นความคิดที่ไม่ใช่ ที่ไม่เหมาะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือให้เราเลือกเอาเราเลือกได้ เหตุการณ์บางครั้งมันเลือกไม่ได้แล้วมันออกมาแล้ว เหตุการณ์เนี่ยเกิดไม่ได้บางทีเราเลือกไม่ได้แล้ว นั้นพอเรื่องมาได้แล้วนั้นเหตุการณ์มันเราเลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นมาแล้ว ติดโควิดมาแล้วมันเลือกไม่ได้แล้วเนี่ย แต่เสร็จแล้วจะทำไงให้เราเลือกเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะคิดบวก หรือเลือกที่จะคิดลบ เลือกที่จะได้รับสิ่งที่ดีหรือเลือกที่จะได้รับในสิ่งที่เลว เลือกเอาได้อะ เอาแล้วทำแบบไหนก็เลือกเอาว่าคิดอันแรกเลยคิดว่าในนั้น คิดก่อนแล้วเชื่อมกับอัลลอฮ์ให้ได้ว่าอ๋อมาจากอัลลอฮ์กอฎอกอดัรมาจากอัลลอฮ์ในนั้นมีความดีที่ซ่อนอยู่ให้เราหา คิดแบบนี้เราดีขึ้นแล้วเหตุการณ์เราดีขึ้นแล้วเห็นไหม แม้เรื่องราวเหตุการณ์เนี่ยยังไม่ดีอาจจะยังไม่ดีทันทีทันใดแต่พอเราคิดดีมันดีขึ้นแล้วเหตุการณ์ดีขึ้น สงครามในครั้งนี้ ดูภายนอกดูเปลือกเป็นความสูญเสีย เป็นเรื่องไม่ดี แต่ในภาพรวมแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นแง่คิดเป็นอิบาดอันดีงามอันมากมายเลย เพื่อมุสลิมจะได้รู้ว่าอ๋อความแพ้เป็นยังไง หลักการสำคัญแพ้ชนะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อแพ้มานั้นเพื่อให้มุมิน ผู้ศรัทธานั้นจะได้วิงวอนจะได้ตะดรุอะกลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายวาระสุดท้ายก็พิชิตมักกะฮ์ได้เห็นไหมสุดท้ายอาจจะแพ้ในครั้งนี้นะสุดท้าย อีก6 ปีต่อมาก็พิชิตมักกะฮ์ได้ใช่ไหมวาระสุดท้ายก็พิชิตมักกะฮ์ได้ กุฟาร์มุสลิมอาหรับก็แพ้โดยสิ้นเชิงวาระสุดท้ายระยะยาวอากิบะห์คือระยะยาวก็แพ้มุสลิม แต่ในนั้นเมื่อแพ้มาแล้วนั้นให้ตั้งสติรับให้ได้และมีความคิดที่บวกกับอัลลอฮ์ทำบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนสุดท้ายเป็นบวกอย่างแน่นอน นั้น สำคัญเลยนะอายะห์นี้จำเป็นวาญิบต้อง นะ วูยุบฮุสนุซอนบิลลาห์ต้องคิดบวกกับอัลลอฮ์นะวาญิบนะ ถ้าหากว่าเราไม่คิดบวกกับอัลลอฮ์แสดงว่าบาปนะ บาปด้วยนะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องวาญิบที่มันจะต้องมีเป็นคำสั่งที่เราจะต้องมีเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์การศรัทธากับกอฎอกอดัรว่าต้องมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์เนี่ยเราไม่เคยได้บวกกันเท่าไหร่เราไม่เคยได้พูดกันเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่ใจกันเท่าไหร่เลย แต่เป็นสิ่งที่เป็นตัวแปรที่มีความสำคัญมากเลยนะ เรื่องนี้มีการเรื่องของจิตวิทยามีการค้นคว้ามีการศึกษามีการวิจัยอย่างมากมาเลยเขาจึงสรุปมานะ นักจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข คือการที่เรานั้นมีทัศนคติเชิงบวกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือก็บอกว่าเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนั้นมีผลกับเรานั้นนิดเดียวเองแต่สิ่งที่มีผลกระทบกับเราอย่างแท้จริงคือการตีความการที่มีความคิดกับเรื่องนั้น คนที่ก็มีพระเจ้าเขาคิดบวกเหตุการณ์ได้รู้ว่าเป็นจริงบวกเขาเป็นบวกเขายังได้บวกเลยเรามีอัลลอฮ์มีพระเจ้าเนี่ยมีผู้ที่ให้กับเราถ้าเราคิดอย่างถูกต้องและแน่นอนความดีเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนเลยนะ นั้นตะฮรีมนะแล้วก็ตะฮรีมนะตะฮรีมฮุสนุซันซูอุซันบิลละห์นะ มุนาซะบะตุลอายะห์ลิตเตาฮีดความสัมพันธ์ของอายะห์นี้กับเตาฮีดสัมพันธ์กันอย่างไรล่ะไฮซุดัลลัตอายะห์อายะห์นี้บ่งชี้อะลาวุญูบจำเป็น อันนี้ ข้อแรกนะตะฮรีมบาปที่จะคิดลบกับอัลลอฮ์ สองจำเป็นฮุสนุซันบิลละห์ต้องคิดบวกกับอัลลอฮ์ทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์ทำไมล่ะลิอันนะซาลิกะเพราะการมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์เนี่ยมินวาจิบาติตเตาฮีดถือว่าเป็นหนึ่งในวาญิบของเตาฮีดถ้ามีเตาฮีดศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์แล้วต้องอะไร ต้องมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้สำคัญมากมากเลย มุลาฮะซะไอฮาซีมุลาฮะซะ ชะรหะ ฮาซิลอายะห์วะฟะวาอิดะฮา ตะกัดดุมุนกามิลันได้ผ่านมาแล้วในการอธิบายอายะห์เนี่ยอายะห์นี้ แล้วก็ประโยชน์ของอายะห์นี้ในบทที่ผ่านมาคือเรื่องเราเนี่ยแหละกล่าวถึงเหตุการณ์ในสงครามอุฮุดเช่นเดียวกันเลย ฟีบาบีมาจาฟิเราในบทที่ว่าด้วยเรื่อง อายะห์กุรอานบทบัญญัติที่มาในเรื่องของเราหากอย่างนั้นหากอย่างนี้ ฟาลาดาอิยะลีอาดะติฮิฮุนาซึ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกล่าวซ้ำอีก อันนี้เราเรียนกันมาแล้วเรื่องนี้ ทัศนคติเชิงบวก คำนี้เหตุการณ์นี้กรณีนี้เกิดขึ้นในสงครามอุฮุด วะกอลุลลอฮิตะอาลาและโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงตรัสไว้ อีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องนี้ โดยเฉพาะ ความคิดทัศนคติ ส่วนใหญ่ที่เรามีอยู่นะคือทัศนคติเชิงลบ อัลลอฮฺทรงตรัสว่าวะยุอัซซิบัลมุนาฟิกีนะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษเหล่าบรรดามุนาฟิก ที่เป็นชายวัลมุนาฟิกอตและมุนาฟิกที่เป็นหญิง วัลมุชริกีนและมุชริกาตผู้เป็นมุชริกีนและมุชริกาต พวกมุนาฟิกและพวกมุชริก คนเหล่านี้เป็นยังไงล่ะอัลซอนนีนะคือบรรดาบุคคลซึ่งที่ ซันนัส ซุคิดลบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดไม่ดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจะลงโทษนะ หลักสำคัญคือคนมุนาฟิกไม่เชื่อไม่ศรัทธาแต่แน่นอนคนที่มีพฤติกรรมเหมือนคนมุนาฟิกคือไม่มีคือคิดลบกับอัลลอฮ์เนี่ย คิดว่าเสียคิดว่าแย่คิดว่าเป็นความเลวร้ายในชีวิต นั้นคิดพวกนี้ ถ้าคิดลบแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นอะไรหิม จะเกิดขึ้นเหนือเขาดาอิรอตุซุ วงจรแห่งความเลว ดาอิเราะห์แปลว่าวงจร แห่งความเลว แห่งความสูญเสีย คิดลบเห็นไหมคิดลบก็ได้ลบ วาระสุดท้ายก็ไม่ดีเลยก็จะเจ็บก็จะลำบากไม่สบาย ไปหาหมอฉีดยาแล้วก็จิตใจก็ไม่ก็คิดทำไมอัลลอฮ์ ไม่ให้หายสักทีหนึ่งทำไมอัลลอฮ์ จึงให้เจ็บให้ลำบาก มันก็ ใจก็จะมีความเจ็บไปหาหมอก็ฉีดยา เสียเงินเสียทอง เนี่ยก็อยู่ในวงจร ของความเลววงจรของสิ่งที่เลวร้ายชีวิตไม่ดีขึ้นเลย มีความลำบากในชีวิตก็ท้อแท้ก็สิ้นหวัง หมดพลัง คิดลบกับอัลลอฮ์ว่านั่นคือความเลวร้ายในชีวิตอดอยากลำบากมันก็อยู่วงจรแบบนั้น นั่นคือดาอิรอซุเขาก็อยู่ในวงจรของความเลวร้ายในชีวิตของเขาทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์อันนี้เรื่องสำคัญมากเลย สองวะกอฎิบัลลอฮุอะลัยฮิมอัลลอฮ์โกรธเขา เป็นบาป สามว่าลาอานะฮุมอัลลอฮ์ให้เขานั้นห่างไกลจากเราะห์มะห์ศัพท์เดิมแปลว่าสาปแช่งคือให้ห่างไกลจากเราะห์มะห์ สี่ ว่าอัดดะละฮุมญะฮันนัม อัลลอฮ์เตรียมนรกไว้ให้กับเขาสี่อย่างเลย ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ มีแต่สิ่งที่ไม่ดีมีแต่ลบกับลบเห็นไหม วาซาอัตมาซีรอ และแน่นอนนรกนั้นเป็นที่พำนักที่เร็วยิ่ง สำคัญมากเลยนะ นั่นคือ อันตรายนั่นคือหายนะ ของคนที่คิดลบกับอัลลอฮ์เหมือนกับเหล่ามุนาฟิกีนมุนาฟิกเราเหมือนกับบรรดามุชริกีนเราไม่ได้เราเป็นมุสลิม ศาสนาเราใช้นั้นให้เรานั้นคิดบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้คิดในความเป็นไปได้คิดบวกพร้อมกับทำบวกคิดบวก บนความไม่ประมาทคิดบวกแล้วทำในสิ่งที่บวกทำในสิ่งที่บวกคือทำสิ่งที่ศาสนาเราใช้เนี่ย ใช้อะไรที่เราเรียนกันมาอ๋อใช้หนึ่งทำให้สุดฝีมือแก้ไขให้สุดฝีมือสองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สุดหัวใจ สุดท้ายเป็นยังไงนั้นเรานั้นยินดีและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมา คุณนี้เนี่ยดูอัชรุอิจมาลีเลยนะ อธิบายอายะห์นี้ในภาพรวมนะ ยุคบรุณาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีฮาซิลอายะห์อายะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงเล่าบอกกับเราในอายะห์นี้ว่าอันนั้นกุฟาร์มินัลมุนาฟิกีนวัลมุชริกีนบรรดากุฟาร์ที่เป็นมุนาฟิกและบรรดามุชริกีนนั้น ยะซุนนูนบิลลาฮิซันนันบาตินเขาคิดกับอัลลอฮ์ในเชิงลบบาตินคิดในสิ่งที่เสียคิดในความลบในเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับเขานะ ในสงครามในความพ่ายแพ้ในเรื่องราวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาคิดลบคิดในสิ่งที่เสีย วะยะตะมันนาในมุสลิมีนและเขาหวังให้เกิดขึ้นกับมุสลิมีนอัลฮะซีมะคือหวังที่จะให้เกิดความพ่ายแพ้วัลฮะลักและเกิดความวิบัติกับมุสลิมคืออยากจะให้มุสลิมนั้นได้รับความพ่ายแพ้ได้รับความเสียหาย ลากินอัลลอฮ์แต่ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยะรุดดูไกดะฮุม ได้ ตอบโต้แผนของพวกมัน ฟีนุฮูริฮิมให้เกิดขึ้นอยู่ในหัวในนะฮรนสับเดินแปลว่าในที่ลูกกระเดือกในที่นี้แปลว่า ให้เกิดขึ้นในความกลัวของพวกมัน วะยะตะวะอะดะฮุมและได้คาดโทษกับพวกมันว่าบิอาซาบัยนิ คาดโทษว่าจะได้รับการลงโทษ ถึงสองการลงโทษสองอาซาบ หนึ่งอาซาบุนฟิดดุนยาอาซาบในโลกนี้คือความเสียหายคือความท้อแท้ความสิ้นหวัง ความรันทด ความเจ็บ สองวะอาซาบุนฟิลอาคิเราะห์แล้วก็อาซาบในอาคิเราะห์คือนรกญะฮันนัม อาซาบุนฟิดดุนยา อาซาบในโลกดุนยานี้นั้น บิอิฮรอกิกุลูบิฮิมโดยการ เผาผลาญเผาไหม้ หัวใจของพวกเขา อิฮรอกคือว่าเผาหัวใจคือให้หัวใจนั้นมีความวิตกกังวลบิลฮัมเผาให้หัวใจนั้นมีความร้อนเผาผลาญคือมีความร้อนมีความลำบากบิลฮัม ด้วยความ เสียใจ เสียใจกับอดีตอันเจ็บปวดวัลฆอมและวิตกกังวลกับอนาคต ฮีนามายันซุรุลมุสลิมีนอะลัลกาฟิรีนในขณะที่มุสลิมีนนั้นมีชัยชนะเหนือศัตรู อันนั้นคือในยุคของญาฮิลียะห์แต่ในยุคของเราทั่วๆไปคือเนี่ย การที่อัลลอฮ์ให้มีความทุกข์อิฮรอกกุลูบคือเผาหัวใจคือให้ใจนั้นมีความกังวลวิตกกังวลกับความเสียหายกับความเสียใจ วะอาซาบุลฟิลอาคิเราะห์แล้วก็อาซาบก็ลงทันในอาคิเราะห์ วะซาลิกะที่อาซาบในอาคิเราะห์นั้น บิฆอฎบิฮิ อัชชะดีดโดยที่อัลลอฮ์นั้น ทรงโกรธเขาอย่างรุนแรงเลย วะตัรดิฮิละฮุมและการที่อัลลอฮ์นั้นขับไล่เขา อันเราะห์มะติฮิอันวาซิอะห์ให้ออกห่างจากเราะห์มะห์ของพระองค์ที่ไพศาลที่กว้าง ละนะการสาปแช่งเราไม่แปลว่าการสาปแช่งนะแปลความหมายเลยนะแปลว่า อัลลอฮ์ให้เขาให้ห่างไกลจากความเมตตาของพระองค์ สุดท้ายในอาคิเราะห์วะอิดคอลิฮิมการที่ ให้พวกเขานั้นลง เข้ายะฮันนะมะ นรกยะฮันนัมอัลลตีอะอัดดะฮาละฮุมที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้ให้กับพวกเขา วะซาอัตนะซีรอและเป็นที่พำนักที่เลวทรามยิ่ง นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญสรุปในวันนี้นะที่เราเรียนอายะห์สองอายะห์ที่เราเรียนมาเนี่ย หนึ่งในกรณีอายะห์กรณีสงครามอุฮุดสองในทุกกรณีเลย ความคิดเชิงลบ ความเชิงลบคิดถึงความเป็นไม่ได้คิดถึงความสูญเสีย คิดถึงความโหดร้ายคิดถึงความเจ็บปวด เขาก็ได้สิ่งนั้น คิดแบบนี้ก็ได้สิ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามในอิสลามเราฮารามนะคิดแบบนี้ฮารามบาป บาปด้วยสองแล้วก็ สิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นมันยิ่งตอบยั้งความเจ็บ เจ็บอยู่แล้วไม่สบายเจ็บอยู่แล้วหมอฉีดยาก็เจ็บเสร็จแล้วก็เจ็บใจ ใจเราก็เจ็บใจเราก็เหมือนว่าถูกสับเนี่ยใช้คำว่าอิฮรอกแปลว่าเผาจิตใจก็คือว่ามีความทุกข์มีความลำบากอยู่แล้วมันยิ่งทุกข์กันไปใหญ่ แต่ต่างกันคนอีกคนหนึ่งเขากลับคิดบวกคิดว่าได้ คิดคือความดีคิดว่าโอกาสที่จะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเขาความดีก็จะเกิดขึ้นกับเขาก็เลือกเอานะว่าเราจะคิดแบบไหนซึ่งครูบอกว่าบางครั้งเหตุการณ์ เราเลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นกับเราแล้วแต่เราสามารถที่จะเลือกเหตุการณ์นั้นว่าจะเป็นได้หรือเป็นเสีย เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรานะนั้นพอเราเรียนแล้วนั้นบอกว่าต้องคิดบวก เราไม่ใช่คิดบวกสเปะสปะคิดบวกแบบอะไรคิดบวกมีหลักคิดบวกแบบมีครูที่เราเรียนกันมาหนึ่งคิดบวกบวกอะไรพอคิดบวกแล้วอย่าลืมว่าให้มี อะไรฮิกมะห์ที่บาเรวะ อ๋อในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาเรวะ ก่อนที่จะไปฮิกมะห์ที่บาเรวะเชื่อมไปหาก่อนเลยว่ากอฎอกอดัรอัลลอฮ์ทรงกำหนดมาแล้วในสิ่งนี้ มันหนีไม่ได้กอฎอกอดัร แต่เราสามารถที่จะเลือกในผลที่เกิดขึ้นมานั้นให้เป็นบวกกับชีวิตเราหรือเป็นลบกับชีวิตของเราตั้งหากล่ะ มันคิดบวกได้บวกคิดลบได้ลบ แล้วคิดบวกก็บอกว่าคิดบวกแบบมีสติคิดบวกแบบอย่าประมาทคิดบวกแล้วก็ทำในสิ่งที่บวกด้วยใช่ไหมอย่างนี้ดีแล้วโอกาสดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะในเรื่องนี้ไปดูแต่พอบางครั้งมันค้านกับตรรกะเนี่ยไปอ่านไปดูต้องใช้อีหม่าน เราเรียนด้วยแล้วก็อีหม่านบวกไปด้วยมันจะไปด้วยกันแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้นะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน